Bota P plus เนี่ย ตามคำแนะนำของเราเพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถทาน Bota P plus สองถึงสี่แคปซูลต่อวันได้ค่ะ ที่ซองอาจจะเขียน สองถึงสาม แคปซูล แต่ว่าเราสามารถทานได้ สองถึงสี่ แคปซูล เพื่อนๆแบ่งทาน สอง แคปซูลช่วงเช้านะคะ ก่อนออกกำลังกาย แล้วก็อาจจะทานอีก หนึ่งถึงสอง แคปซูลก่อนนอนค่ะ อันนี้คือวิธีการทาน Bota P plus ค่ะ ให้ได้ผลดี อย่าลืมต้องทานคู่กับโปรโปรตีนเบสของเราตามคำแนะนำแล้วก็ตามน้ำหนักของเพื่อนๆค่ะ หลายคนถามมาว่าทาน Bota P โปรตีนเบสอย่างเดียวพอไหม จริงๆก็พอค่ะเพื่อนๆ แต่ถ้าเราต้องการเร่งปฏิกิริยาการสร้างเซลล์ ซึ่งปกติสร้าง ยี่สิบเอ็ด วัน ให้มันสร้างได้สมบูรณ์ขึ้น เร็วขึ้น เซลล์ใหม่ถูกกระตุ้นการสร้างได้ดีขึ้น เราต้องทานพร้อมกับ Bota P plus ค่ะ จริงๆ